วันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM กันนะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการของเรากันเลยดีกว่าแล้วผมว่าเราจะเลือกทำการอะไรเนาะแต่ก่อนที่เราจะมาเลือกหมวดหมู่และบริการเราก็มาเลือกแพลตฟอร์ม TikTok ของเรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือหมวดหมู่ที่ต้องการนะผมก็คือการเพิ่มยอดวิวของคลิป TikTok เนาะก็จะอยู่ตรงนี้กันเลย ผมจะขอเลือกเป็นอันนี้ดูแล้วกันนะผมเพิ่มยอดวิวราคาถูกเนาะก็กดไปอ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่เราก็จะมาเลือกกันต่อที่บริการ บริการจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะผมจะขอเลือกเป็นอันแรกเลยก็แล้วกันแล้วก็ให้กดกันไปได้เลยพอเราเลือกกันได้แล้วผมทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการกันแบบนี้นะผมทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมากันได้นะผมที่ในตัวของคลิปวิดีโอ TikTok ของท่านผู้ชมนะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ผมก็มีคลิปนี้แล้วก็คัดลอกลิงก์มาแล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาแล้วผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้นะผมทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วผมแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ผมยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok เรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะ